นะครับ นี่แหละครับบรรยากาศภายในอิลิกคอมเพล็กซ์ ซูเปอร์คลับนะครับ พระรามเก้าครับและอากาศตอนนี้ก็เริ่มจะเย็นขึ้นมานะครับ บรรดาแฟนๆก็มาที่อิลิกกันมากเลยนะครับทั้งสี่มุมขณะนี้ช่องเจ็ดสีก็ถ่ายทอดสด ให้ท่านได้ชมกันนะครับผ่านไปแล้วสามคู่ ทีนี้มาถึงมวยคู่ที่สี่ เป็นการชกระหว่างเทพสตาร์เฉลิมศรี นักมวยไทยนะครับน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์เป็นฝ่ายแดง กับร็อกกี้มาเซียสรองแชมเปี้ยนฟลายเวทอันดับหนึ่งชาวฟิลิปปินส์น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์เท่ากันนะครับ แล้วก็มวยคู่นี้ขอเชิญคุณอุทัยพลายวงศ์ ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมอบพวงมาลัยให้กับนักมวยทั้งคู่ด้วยครับ แล้วก็คุณสุชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์นะครับกรรมการผู้จัดการนครหลวงฟิล์ม มอบสร้อยคอทองคำให้กับนักมวยไทยนะครับอีกหนึ่งเส้นนะครับขอเรียนเชิญเลยครับ ก็เชิญชมได้เลยครับ คู่นี้ก็ชกกันสิบยกนะครับ นักมวยไทยคือเทพสตาร์เฉลิมศรีกับร็อกกี้มาเซียสรองแชมป์ ฟลายเวทอันดับหนึ่งชาวฟิลิปปินส์นะครับ ของไทยเราก็นุ่งกางเกงสีเหลืองนะครับสวมเกงสีเหลืองน้ำหนักตัวเท่ากันคือหนึ่งร้อยสิบสาม แม่แฟนๆวันนี้ มาชมกันแน่นทั้งสี่มุมนะครับทั้งสี่มุมตอนนี้อากาศก็เริ่มจะ เย็นสบายแล้วนะครับเพราะว่าใกล้จะหกโมงแล้วตอนนี้ ซึ่งขณะนี้ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดให้ท่านได้ชมกันนะครับร่วมกับบริษัท เอส เอส Pro ที่หน้าแปดแปดจำกัด บริษัทในเครือหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ และเพชรยินดีโปรโมชั่น โดยคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์ซึ่งเป็นผู้จัดการของทาง ฉัตรชัยนะครับ แล้วก็แซมสัน ฉัตรชัยก็ตอนนี้อยู่เบอร์สองแล้วในรุ่นฟลายเวทของสภามวยโลก จัดอันดับครั้งล่าสุดครั้งใหม่นี่ก็คาดคาดว่าจะต้องขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่ง ไปยืนรอชิงนะครับ ทางยูริซึ่งเป็นแชมป์ของสภามวยโลกของรุ่นนี้ ก็คงจะต้องเลี่ยงรุ่นไม่ได้จะต้องมาชกกับฉัตรชัยหรือว่าของเราอาจจะไปชิงแชมป์ที่ญี่ปุ่น เราก็รอติดตามข่าวข่าวกันต่อไป ตอนนี้มาดูทาง เทพสตาร์อีกคนนะครับนักมวยไทย ซึ่งอยู่ในแผนสร้างอีกคนหนึ่งเหมือนกัน สวมเกงสีเหลือง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ การบินไทยบริสโตน วันนี้ทางคุณบุญเลี้ยงก็มามอบสร้อยคอทองคำจาก ทางดาราวิลล่านะครับ แล้วก็มีไนท์สเตทฮอลที่อยู่พระประแดงอีก กลมาตลอดนะครับ จะมีสร้อยคอทองคำให้อยู่เป็นประจำเลยทีเดียว มาเซียสพยายามเดินจ้วงเหมือนกันโดนหนึ่งสองของเทพสตาร์ นักมวยไทยไม่ถอยนะครับจ้วงเป็นจ้วงแล้ว นักมวยฟิลิปปินส์รายนี้ตื้อนะครับหันมาเล่นลำตัว โดนหนึ่งสองของเทพสตาร์อ้าวโดนหนึ่งสองเข้าไป มา มาเซียสนี่ชวนแรกตลอดนะครับ โอ้โหโดนหน้าลอยเหมือนกันนะครับหน้าหงายหมดยกที่หนึ่งยกที่หนึ่งซึ่ง ร็อกกี้มาเซียสมวยฟิลิปปินส์นี่ไม่กลัวนะครับไม่กลัวเทพสตาร์ด้วยพยายามเดินแลก วันนี้ผู้สนับสนุนเยอะนะครับทั้งปูนซีเมนต์ผสมตราดอกบัวก็สนับสนุนด้วยนะครับ บริษัทโอสถสภาเทคนิยูเจ้าของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งสนับสนุนมวยสากลตลอด แล้วก็ทางแอนตาซินเหมือนกัน ตอนนี้แลกแล้วนะครับแลกแล้ว โอ้โหร็อกกี้มาเซียสชวนแลกเลยทีเดียวไม่กลัวนะครับจ้วงเป็นจ้วงกัน เตี้ยด้วยหันมาเล่นลำตัวเสยไปหมัดหนึ่ง เทพสตาร์บี้เข้ามาเลยนะครับอาศัยลูกใหญ่ โอ้โหย้ำแล้ว โอ้โห ทาง ร็อกกี้มาเซียสสู้เหลือเกินนะครับ ตัวเล็กแต่ใจถึงนะครับแลกเป็นแลก ยกนี้ยกสองเท่านั้นนะครับแหมแลกอย่างนี้ระยะถึงสิบยกจะไหวหรือเปล่าติดตามกันดู โดนไปหมัดหนึ่งแล้วแต่ยังเฉย เทพสตาร์ย้ำเข้าไปอีก ร็อกกี้มาเซียสทนนะครับโดนจังๆหลายหมัด ยังไม่ร่วงง่ายๆ โอ้โหโอ้โหทางร็อกกี้มาเซียสโต้เหมือนกัน เทพสตาร์พยายามเน้นนะครับ ไม่เล่นเชิงแล้วนะครับมวยคู่นี้ มีเท่าไหร่นี่แลกอย่างเดียวเทพสตาร์ก็ไม่กลัวด้วย เดินอีกนะครับเทพสตาร์นี่โดนหลายๆหมัดก็เฉย ฮุกซ้ายเข้าไปหมัดหนึ่ง ร็อกกี้มาเซียสชนเข้าไปอีก ชักจะ เห็นยางกันฟันแล้วนะครับทางร็อกกี้มาเซียสรองแชมป์ฟิลิปปินส์ ชักจะให้ใหญ่ยาวแล้วตอนนี้หันมาแลกเพชรสตาร์ก็แลกเหมือนกันโอ้โหโดนขวาอีกหมัดหนึ่ง มาชกแฟนมวยเฮเป็นระยะระยะนะครับ โอ้โห โอ้โหโดนซ้ายของ ร็อกกี้มาเซียสเหมือนกัน เพชรสตาร์ต้องถอยมั้ง ถอยเหมือนกันอ้าวโดนซ้ายอีกหมัดหนึ่ง ร็อกกี้มาเซียสไม่กลัวนะครับแลกเป็นแลก ถ้าไม่แน่จริงไม่อยู่รองแชมป์อันดับหนึ่งของฟิลิปปินส์นะครับ เพชรสตาร์ตอนนี้ชักจะมาผ่อนนิดนึงเพราะว่าแลกหนักๆเข้าชักจะไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ พยายามหันมาเล่นเอายาวๆก่อน เน้นต่อยหนึ่งสองโดนซ้ายของร็อกกี้มาเซียสอีก หมดยกที่สอง เทพสตาร์เป็นฝ่ายเดิน จิ้มพยายามจิ้มขวาเข้าไปอีกแต่ว่าร็อกกี้มาเซียสทนไหวแล้วก็แลกด้วยนะครับในปลายยกเล่นเอาทางเทพสตาร์นี่ต้องถอยห่างเหมือนกันนะครับ มาถึงยกที่สามแล้วตอนนี้นะครับ เทพสตาร์เดินจ้วงเข้าไปอีก โอ้โหร็อกกี้มาเซียสไม่กลัวแลกเป็นแลกติดมุมน้ำเงินกันอยู่เทพสตาร์หันมาจ้วงลำตัวแล้วตอนนี้ หันมาจ้วงลำตัว มาแต่ว่าร็อกกี้มาเซียสนี่ประเภทแรดเหมือนกันนะครับ โดนจังๆไปหลายหมัด ไม่เป็นไรนะครับยังเฉยอยู่ ยาม เทพสตาร์ต้องออกมาตั้งหลักก่อนตอนนี้ เหลียวมัวตามัวแรกไม่ได้นะครับเพราะว่าทางร็อกกี้มาเซียสนี่ จ้วงอยู่ตลอดเหมือนกัน เทพสตาร์ต้องหาเน้นๆเนื้อๆไว้ ร็อกกี้มาเซียสเป็นมวยซ้ายนะครับมวยซ้ายนี่โดยมากหมัดจะหนักแต่ว่ารายนี้ไม่หนัก เป็นนักมวยชาวฟิลิปปินส์ มวยฟิลิปปินส์ส่วนมากนี่สั่งมาชกกับนักมวยไทยของเรานี่ความทนนี่อยู่ในอันดับประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่โดนจังๆหรือว่า ย่ำแย่ไปแล้วนี่มักจะสู้ได้ตลอด เดี๋ยวว่ากว่าของเราจะชนะได้แต่ละคนแต่ละคนนี่บางทีบางครั้งนี่น้ำลายลงน้ำลายเหนียวคอเลยทีเดียว เพชรสตาร์นี่ใหญ่กว่าจิ้มขวาโดนหน้าร็อกกี้ไปหมัดหนึ่ง โดนขวาตรงอีก หมัดขวาตรงนี่ต่อยได้ผลนะครับ ร็อกกี้มาเซียสโดนมาขวาหมัดนี้ถากไปพยายามยิงขวาตรงอยู่ด้วย ร็อกกี้มาเซียสหันมาแลก ยกนี้ยกสามนะครับสองยกนี้ก็แลกกันไปอิ่มแล้วยกนี้ยกสามมาเดินตลอด แรดเรียกพี่เหมือนกันนะครับร็อกกี้มาเซียสมวยฟิลิปปินส์รายนี้ ตัวเล็กกับนักมวยไทยของเราแต่ว่าใจถึงมาทาง ร็อกกี้มาเซียสนี่รายนี้ เหนียวนะครับทรหดด้วยแล้วก็กล้าบวกตลอดมาดูยกที่สี่นักมวยไทยคือเทพสตาร์เฉลิมศรี วันนี้ให้ท่านได้ชมกันหมดคู่นี้ยังมีอีกคู่นะครับ ระหว่างสลักจิตสอจิตพัฒนากับยอดชิงชัยลูกเครื่องมือกล ลุยแล้วนะครับทางร็อกกี้มาเซียสโอ้โหทะเลาะไม่เลิกแฟนๆเชียร์กันแน่นไปหมดนะครับวันนี้ พอหมดยกแล้วนี่ปรบมือกันเกลียวเลยคู่นี้นะครับ โอ้โหประเภทรถถังเหมือนกัน ร็อกกี้มาเซียสต่อยลำตัวเข้าไปอีก เดินบุกเข้าไปอีก เทพสาต่อยขวาเข้าหน้าหันมาเล่นบนแล้ว โอ้โหเหมือนกับแม่เหล็กนะครับ นักมวยฟิลิปปินส์นี่เหมือนแม่เหล็กเลยทีเดียว โอ้โหหนึ่งสองเข้าไปโดนโหนกแก้มบ้างลำตัวบ้างแต่ว่า มวยฟิลิปปินส์นี่เฉยๆนะครับร็อกกี้มาเซียเฉยๆเดินบี้เข้าไปอีก ของเราต้องถอยนะครับ โอ้โหตัดลำตัวอีกหมัดหนึ่ง โอ้โห ตะละหมัดตะละหมัดแต่ไม่เป็นไรนะครับร็อกกี้มาเซียส ประเภท ทะเลเหมือนกันเดินจิ้มลำตัวอีก แต่เอาเทสตาต้องถอยห่าง แม่ร็อกกี้มาเซียสนี่มามีก๊อกหนึ่งก๊อกสองตลอด เทพสตาร์ถอยห่างนะครับ ตัวใหญ่แต่ว่าแม่ทานแรงบุกไม่ไหวต้องตั้งหลักไว้ก่อนนะครับ วัดมาเรื่อยนะครับทางร็อกกี้มาเซียสนี่ มาเหมือนหุ่นยนต์นะครับมาเรื่อยมาแบบไม่เร็วนะครับมาไม่เร็วแต่ว่าไปได้ตลอดตามต่อยซ้ายเขาอีกหมัดหนึ่ง ของเรานี่ถ้าบอกว่าเป็นโรคท้องบางนี่แล้วยุ่งนะครับ ว่าร็อกกี้มาเซียสโดนจังๆเข้าไปอีกหมัดหนึ่ง แม่แต่ว่าใจถึงเหลือเกินนะครับ เหมือนประเภทหุ่นเหมือนกัน หนักเบาไม่สนเดินชนอย่างเดียวนะครับ เทพสาต้องถอยข้างๆออก footwork ออกข้างๆไว้ แลกไม่ได้นะครับเพราะว่าร็อกกี้มาเซียสทนทาน บี้เข้าไปอีก โอ้โหเหลือเกินนะครับ เทพสาโดนลำตัวเข้าไป พังงะเหมือนกันนะครับ เรียนให้ทราบไปแล้วว่าถ้าเป็นโรคท้องบางนี่ยุ่ง โอ้โหเตี้ยสั้นแต่ใจถึงหมดยกที่ในยกที่สี่เทพสตาร์ต้องถอยห่างนะครับ มาเพราะว่าทางร็อกกี้มาเซียสแกวัดเหลือเกินนะครับลูกนี้โดนลำตัวเข้าไปทำท่าจะเป็นโรคท้องบางเหมือนกัน มาดูยกที่ห้านะครับ ทาง มามวยฟิลิปปินส์รายนี้ ทรหด ทรหดแล้วก็กล้าเดินบี้ตลอด เดินชนไปเรื่อยนะครับเป็นมวยซ้าย เทพสตาร์ของเรานี่มาเจอกระดูกชิ้นใหญ่แล้วเหมือนกัน ไม่ว่าเปาะสองเปาะน็อกนะครับไม่มีแล้ว โดนต่อยยังทำเฉยนะครับทางร็อกกี้มาเซียส ประเภทจอมลองของนะครับโดนหนักๆนี่ของขึ้นบอกให้ต่อยมาเลย เรียกว่าเฉยๆ เดินบี้เข้าหาอีก มาครึ่งทางแล้วคู่นี้ชกกันสิบยกนะครับ เทพสตาร์ถ้า มาแลกนี่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าชกมวยสากลมาไม่มากเท่าไหร่ ส่วนมากนักมวยไทยเราก็มาจากมวยไทยพื้นฐาน มีเบสิก ในการชกมวยสากลไม่เยอะ จะต้องค่อยเป็นค่อยไปเหมือนกัน บางทีบางครั้งบางคนที่ขึ้นมาชกแล้วเนี่ย บางทีเนื้อตัวยังแข็งๆอยู่ก็มีแต่ว่าพอชกไปชกมาก็เก่งขึ้น ได้เป็นลำดับแล้วเหมือนกัน หลายๆคนนะครับนักมวยไทยที่มาจากการชกมวยไทยแล้วก็มาเด่นดังในแบบสากล ทีนี้มาดูเทพสตาร์ นักมวยไทยอีกคนหนึ่ง ตอนนี้ทางร็อกกี้มาเซียสมวยฟิลิปปินส์เดินจิ้มอยู่ตลอด เรายิงขวาเข้าหมัดหนึ่ง มวยอย่างนี้ชกยากนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เป็นมวยประเภทวัดเหมือนกัน สุ่มสี่สุ่มห้าเดินเข้ามาแต่ว่าความทนนี่ เหลือเกินนะครับโดนขวาของเทพสตาร์อีกหมัดหนึ่ง เทพสตาร์ยกห้ายกนี้ไม่แลกแล้ว พยายามออกข้างไปเรื่อย โอ้โหเหวี่ยงตะละหมัดนะครับ เราติดมุมไม่ได้นะครับอยู่ในมุมอับไม่ได้นะฮะเดี๋ยวโดนลำตัวหนักๆแล้วนี่ยุ่งเหมือนกัน พยายามไล่คว้าอยู่เรื่อยทางนักมวยฟิลิปปินส์ คว้าผิดคว้าถูกจั่วหน้าจั่วหลังก็ไม่ค่อยโดนโดนขวาของเทพสตาร์หมัดหนึ่ง เหมือนกับจุฬานะครับคอยไล่คว้าอยู่เรื่อย เทพสตาร์ตัวนี้อาศัยลูกฉาบฉวยคอย เหน็บแล้วออกเหน็บแล้วออกเรื่อยนะครับ ไม่จำเป็นไม่แลกแล้วตัวนี้ นักมวยฟิลิปปินส์ตัวนี้จั่วลมโดนขวาของเทพสตาร์อีก โอ้โห เหมือนรถถังนะครับคอยต้อนไปต้อนมาต้อนมาต้อนไป ยังไล่นักมวยไทยไม่จนกระดานนะครับ เทพสตาร์ยกนี้เต้น footwork ออกข้างไปเรื่อย หมดยกที่เก้านะครับ ทางด้านที่จะตัดออกรามคำแหงแล้วนะครับขณะนี้ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดให้ท่านได้ชมนะครับร่วมกับบริษัท เอส เอส โบชนะแปดแปดจำกัดบริษัทในเครือหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจแล้วก็เพชรยินดีโปรโมชั่นนะครับ มาถึงยกที่หก นักมวยไทยคือเทพสตาร์นักมวยฟิลิปปินส์คือร็อกกี้มาเซียส นักมวยไทยสวมเกงสีเหลือง วันนี้ก็ทางผู้สนับสนุนมาเยอะนะครับ โอ้โหเทพสตาร์ต้องถอยห่าง ทานไม่อยู่นะครับต้านไม่อยู่นักมวยฟิลิปปินส์เดินใส่เข้าอีก หายใจไม่ทั่วท้องเลยนะครับเทพสตาร์ อยู่ที่มุมเลยนะครับไม่ไหวแล้วนะครับลงแล้วเทพสตาร์โดนร็อกกี้มาเซียสไล่ชนจนกระทั่ง ลงไปนั่งนะครับฟังกรรมการนับแล้วตอนนี้ มาเจอมวยประเภททะเลนะครับ เรียกว่าต่อยแบบไม่เลี้ยงหนักเบาไม่สนชนอย่างเดียว เดี๋ยวได้ทราบแล้วว่าถ้าท้องบางเมื่อไหร่นี่เมื่อนั้นนะครับ เทพสตาร์ชักจะจุกแล้วนะครับ โดนไปอีกชุดหนึ่ง ยังดิ้นออกจากมุมไม่ได้นะครับ โอ้โหนั่งแล้วกองแล้วนะครับทางเทพสตาร์ไม่ไหวแล้วนะครับไม่สู้แล้ว เป็นว่านักมวยฟิลิปปินส์นะครับรายนี้คือร็อกกี้มาเซียส เป็นฝ่ายชนะที่ได้กระน้องเอาในยกที่หกนะครับ ก็เป็นรองแชมป์ชาวฟิลิปปินส์อันดับหนึ่งนะครับ ร็อกกี้มาเซียสนักมวยไทยในทานไม่อยู่ทานไม่ไหว เพราะว่าโดนลำตัวมาตลอดเวลานะครับเดี๋ยวหมดคู่นี้แล้วมีคู่นะครับมีคู่หนึ่ง ระหว่างสลักจิตสจิตพัฒนากับยอดชิงชัยลูกเครื่องมือกลนะครับมีคู่หนึ่งมีคู่นะครับมาดูภาพช้าอีกครั้งนะครับ ทางฝ่ายร็อกกี้มาเซียสนี่ ไล่จ้วงจนกระทั่งทาง เทพสตาร์นี่ทนไม่ไหวนะครับ ยิงหมัดนี้เข้าตัดลำตัวไปก่อนขวาอีกหมัดหนึ่ง เรียกว่ากระดูกมวยของเรานี่ยังไม่มากนะครับเรียนให้ทราบไปตั้งอาทิตย์ต้นแล้วนักมวยไทยส่วนมาก ก็จะมาจากในด้านมวยไทย และเบนเข็มมาชกแบบสากลบางทีบางครั้งเนี่ยกระดูกมวยสากลไม่มากนะครับพอโดนจังๆไปแล้วนี่แก้ไขสถานการณ์บนเวทีเหมือนกับนักมวยที่ชกอาชีพมาโชกโชนอย่างนักมวยต่างประเทศนี่เขามีพื้นฐานมาจากมวยสมัครเล่น แทบทุกคนนะครับ รายนี้คือ